มีชุดใหม่เข้ามาเป็นชุดGolden Dominator ซึ่งค่อนข้างที่จะโคตรเฟี้ยวนะครับ หน้ากากแม่งโคตรเท่ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละ1ไลค์ให้ถึง100ไลค์เท่านั้นนะครับผมขอทุกคลิปเลย100ไลค์ผมไม่เคยขอหลายไลค์เลยครับ ขอ100ตลอด หวังว่าทุกคนคงจะกดให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ตอนนี้มีบัตร497ใบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4ตี 5แล้วโคตรง่วงเลย ตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่นะ สุ่มไปดิครับก็มาดิครับ บัตรเยอะก็มาดิครับ สุ่มรัวๆครับ ก็มาดิครับ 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 ก็มา ทีเดียวได้ อ๋อ เท่เกิน Golden Dominator เท่ไปไหนไปเท่จริง โอ้เมื่อกี้ใช้ไปประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย ใช้ประมาณ 60-70 ใบนะครับ เปิดแพ็กเกจไป อุ้ยโคตรเท่นะครับ เปิดใช้งานไปครับผมโอเคครับผม เย้เท่ว่าเฮ้ยสีทองเอาเรื่องเลย ซึ่งตอนนี้นะครับ GM ได้เปิดโหมดมีดบินให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับ โหมดนี้นี่นานๆจะเปิดซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นโหมดเล่นคลายเครียดที่โคตรสนุกนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย GM ต้อนรับอัปเดต patch ใหม่นะครับทุกคน GM ขายบัตรเปลี่ยนชื่อ แค่ใบละ 99 บาทเท่านั้นนะครับ เราสามารถซื้อได้มากสุด 3 ใบเลยนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับเนี่ยซื้อได้คนละ 3 ใบเลยนะครับ แค่ใบละ 99 จากใบละ 450 นะครับ แล้วตอนนี้มีกิจกรรมใหม่อีกแล้ว โอ้โห Love Life Balance โอ้โห นี่ครับ กิจกรรม Love Life Balance คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูตรงของรางวัลนะครับ รางวัลก็จะเป็นเฮ้ยชุดแล้วว่ะ <laughs> ชุดแลเขาบอกว่าเมื่อค่าพลังเท่ากันทั้งสองฝ่ายยกเว้นค่าเริ่มต้นจะได้รับของรางวัลใหญ่ทั้งสองชุด หากเลือกชาร์จพลังแค่ข้างเดียวก็จะได้รับแค่ชุดนั้น ผมอยากได้ชุดเหลืองนะครับ ลองกดไปชาร์จพลังแล้วเกิดอะไรขึ้น เอ้ย ได้2ว่าได้2แล้วเราลองชาร์จพลังข้างนี้ ได้4อ๋อ มันจะไม่เท่ากันนะครับ เมื่อชาร์จพลังสีแดงได้รับคะแนนแบบสุ่มอุ้ย อุ้ยมันไม่6ถ้าสมมุติมันเด้ง6เท่ากันเนี่ย ผมก็จะได้2ชุดนี้ไปเลยนะครับอุ้ย9ว่ะ9ว่ะ มาดิครับโอ้ย10เอ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เมื่ออะไรฮะเมื่อหากเลือกชาร์จแค่ข้างเดียวก็จะได้รับชุดนั้นนะครับไม่เราต้องชาร์จให้มันแบบว่าเท่ากันดีเอา2ชุดไปเลยโลภมากเอ้ยเกือบเท่ากันแล้ว16แม่10เออเกินจะเท่ากันแล้ว19 19แล้วไปดีครับ18เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าอุ้ยเต็มแล้วนะอันนี้ชาร์จเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมอุ้ยได้ชุดแรมาแล้วครับ23ไปเลย20อ้าวเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยผมได้2ชุดแล้วเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าผมได้2ชุดแล้วครับทุกคนดูดิ เกินชุดแร2ชุดนะครับ อุ้ยชุดแรเอ้ยชุดแร2ชุดนะครับแบบมันเป็นแบบเอ้ยเหมือนสัญลักษณ์ MP40 เลยอะ เฮ้ยมันเหมือนสัญลักษณ์ MP40 อันนี้สีเหลืองใช่ไหมมันเหมือนสัญลักษณ์แบบ MP40 เลยอะครับทุกคนดูดิ เกินไปหรือเปล่านี่สีแดงใช่ใช่สีแดงจะเป็นนี้นะครับสีเหลืองก็จะเป็นนี้นะครับเอาเป็นว่าโคตรเท่ไม่รู้จะเล่นชุดไหนดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยว เล่นชุดใหม่ก็ละกันเล่นชุดนี้ก็ละกันหุยเท่นะเปิดใช้ไปเลยครับเปิดใช้ไปเลยครับใช้ไปทันทีเลยครับ ใช้ไปทันทีเลยครับเฮ้ยเกินเท่เกินโอเคครับโอ้ฝากกดไลค์ subscribe ก็แชร์ด้วยนะครับคลิปนี้เสียเป็นโคตรเยอะเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นในโหมดปามีดบินกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านานๆทีมันจะเปิดนะครับแล้วชุดของเราทุกคนดูดิโคตรเท่เลยอะชุดนี้มันแบบว่าเป็นชุดของ MP40 นะครับวันนี้ก็ขอไม่ลงแรงสักวันหนึ่งละกันก็แบบมาเล่นเกมสนุกสนุกมากนะครับโอเคเกิดมาเราจะได้มีดมานะครับเราก็ปาไปดิครับปาไปดิครับปาไปดิครับแตก2มาดิระวังนะครับแนะนำนะให้เดินโยกโยกไว้นะครับ ให้เดินโยกโยกไว้ถ้าใครฆ่าถึงเท่าไรก่อนแล้วมัน จะชนะนะครับ ก็ทำไมคนเงียบกริบเลยวะ เกินไปบางทีอะ เนี่ย นี่แตกไปดิโอ้มีการโปรเทคด้วยว่ะเกินไปนะบางที โอเคครับรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างบนเรานะครับโอ้แต่ก็ได้หมดทุกตัวเนี่ย อุ้ย เฮ้ยคมเกินเฮ้ยมันเอาอะไรยิงอะเอามีดยิงเหรอเอ้ยมันก็มีดนะครับ โหมดปามีดมาดิครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับเก็บ3อะครับเก็บ3เก็บ4เก็บ4อะครับ เก็บ5ไปดิ อุ้ยจะตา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 ยเก็บ6ไปดิเก็บ6ไปดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็ได้หมดทุกคนเลยอะก็ไม่ได้เสียวะก็เอ้ยเกือบนะเกือบนะ นี่อันนี้เก็บ7ไปดิเก็บ7ไปดิ มาดิครับผมได้หมดทุกคนเลยอะ ตอนนี้ใครที่แบบว่าแบบอยากมีก็ผมได้ มันอุ้ย คมนะ คมนะมันเอามีดปานะมันเอามีดยิงใส่ผมนะครับมาดิครับ มันสับเป็นหมัดไม่ได้อะมันก็อุ้ยใครมันปาอะไรอะ เกิน เฮ้ยฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ โอ้เฉยๆวะ เฮ้ยข้างหลัง นี่ไง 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 นี่แน่นี่แน่ไปดิไปดิไปดิ นี่แน่เคลลี่เคลลี่อุ้ยโหตุ๋ยเกินตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วฆ่า11แล้วนะครับเขาบอกว่าฆ่าครบ20ก็ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้มาโอ้ย มันปาใส่ผมก่อน เกิน ตอนนี้ผมฆ่า11แล้วนะครับ นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะมาดิมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็ได้หมดทุกคนนะ ก็ได้หมดทุกคนนะงงดิงงแดกดิ ตอนนี้ผม13แล้วนะครับอีก7คนอุ้ยมันเก็บมีดได้ด้วยลืมโอ้โหมีดหาย ตอนนี้มีดเรามี5อ๋อมีดเรามี5แล้วนะครับ เอาทำไมคนเงียบกริบเลยอะ เนี่ยครับเนี่ยครับมาดิก็มาดิครับเหลี่ยม เหลี่ยมคนหรือเพชรครับ คนหรือเพชรครับเหลี่ยมเกินไปนะเราอะ ข้างหลังไม่มีนะครับเราจะอ้อมมาตรงนี้เฮ้ย นี่นะเอ้ยมาดิมาดิอย่างแม่นนะครับ ไม่ได้มาเล่นๆนะบอกเลย มาดิ ตัวบน มาดิมาดิหัวแตกหัวแตก ปามีดนะครับคมเกินที่มาของคำว่าคมเกินนะครับ ไม่ได้เอาลูกกระสุนยิงนะครับแต่เอามีดยิงนะครับมาดิ มาดิครับมาดิครับอ้าวเอาตัวบน มาดิมาดิจะยิงเอ้ยมันจะฟันผมก่อน มาครับมาอีกคนวะอีกคนว่าอีกคนว่าเคลลี่เคลลี่เคลลี่ตัวบนเอ้ยเอ้ยผมเหลืออีก2คิว ผมเหลือผมเอ้ยมันก็โยกเกิน เกิน เฮ้ยมันโยกว่ะมันโยกว่ะมันรู้ว่าผมจะชนะแล้ว เฮ้ยก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวก็มาดิครับมาดิมาดิมาดิ โอ้โคตรมันเลยผมบอกเลยก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับโหมดปามีดอีกแล้วโคตรโก้เลยอะ มาดิครับจะเต้นแอคไปทีนึงเต้นแอคไปทีนึง ก็มาดิครับโอ้20 คิวก็ประมาณนี้นะครับโหมดมีดบินก็เปิดแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ โอเคครับโอ้โห damage เท่าไหร่วะเนี่ยหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนแสนเจ็ดเกิน damage 170,000นะครับ damage 170,000เกินไปหรือเปล่าก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดใหม่นะครับจะเป็น2ชุดนะครับผมสีแดงกับผมสีเหลืองนะครับอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นปืนกอซ่าให้นะครับอย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปเล่นกอซ่าให้เดี๋ยวจะไปลงแรงให้นะครับวันนี้มีธุระนะครับเลย ต้องมาเล่นโหมดมีดบินโอเคถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก่อน Free Fire มันอัปเดตมานะครับมันก็มีชุดฟรีใช่ไหมเรายังไม่ได้สุ่มให้ดูเลยนะครับชุดอันนี้ก็โคตรเท่ผมบอกเลยตอนนี้เรามีบัตร90ใบนะครับเดี๋ยวเราก็จะสุ่มกันมาดิครับผม20ใบไม่ได้30ใบยังไม่ได้อุ๊ยชุดเท่นะ40ใบยังไม่ได้ครับ50ใบ60ใบ70ใบโอ้ได้ยากเกิน80ใบ90ใบโอ้เกิน100ใบครับ100ใบอุ๊ย100ใบหน้าแมวผมมาอีกแล้วทุกคนเกินไปหรือเปล่าบางทีก็ ตอนนี้ก็สุ่มไปอุ๊ยอ๋อนึกว่าได้ของถาวรนะครับ ไม่ได้โอ้ได้ยากเกินตังค์จะหมดแล้วนะครับโคตรผ่านตังค์ผมบอกเลย โอ้ทำไมชุดนี้มันได้ยากจังวะใครได้อันที่เท่าไหร่ก็บอกด้วยนะครับอุ้ยได้แล้ว <laughs> โคตรเท่ก็ถ้าใครได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดฟรีของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเท่สักแค่ไหนนะครับ ดีอุ๊ยโคตรเท่นะเปิดใช้ไปเลยเปิดใช้แล้วก็ใช้ทันทีไปครับโอเคเรียบร้อยครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นปืนกอซ่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Get older. I still remember the smell of your perfume. It hasn't left me since the day you made me blue. I think I saw you, but I know I'm not supposed to. I must be dreaming 'cause I don't believe in ghosts. Yeah.